สวัสดีครับทุกคนสำหรับวันนี้ผมอยากลองอะไรเฉยๆนะครับ ก็คือไปลงหนึ่งสี่แรงแกรนดูว่าผมจะไหวไหมจะอะไรยังไง ถ้าสมมุติว่าผมเหลือคนเดียวของทีม ผมจะต้องทำยังไงนะครับ ทุกคนไปดูเลยนะ คลิปนี้ผมมาสอนนะครับ ไม่ได้มาจะโชว์ตึงโชว์ก่างอะไรเลยนะครับ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยการกดไลค์กดแชร์ผมหน่อยนะครับทุกคน ถ้าคลิปนี้ถึง สองร้อย ไลค์นะครับ เดี๋ยวผมมาต่อ อี พี สอง นะครับทุกคน เออ ตัดมาในเกมจังหวะเกมนี้ก็กลางๆนะครับ ทุกคนมีตึงบ้างมีผู้เล่นใหม่บ้างนะครับปนกันไปนะ แต่ว่าก่อนที่จะไปดูผมอยากจะมาท้าอะไรคนดูนิดหน่อยนะ ก็คือถ้าผมลบเจ็ดสิบทุกคนช่วยกันกดแชร์ผม ถ้าผมลบแปดสิบทุกคนช่วยกดไลค์ให้ผมนะครับ เอาไหมกล้าเปล่าทุกคนกล้าก็รอเลยไปรอไปดูคลิปต่อเลยเออชอแวบมาช็อตนี้นะครับทุกคน <laughs> ผมบอกเลยว่ายังไงผมก็ชนะพนันนะครับ เพราะว่าผมเนี่ย ไม่ไหวกับเขาหรอกครับทุกคนมันตึงมากนะครับ เกมมันไม่ใช่ตึงหรอกคือแบบ คือมันไม่ไหวอ่ะ ทุกคนเข้าใจไหมขนาดหนึ่งหนึ่งบางทีผมยังไม่ชนะเลยนะยังมาสี่หนึ่งผมจะไปเหลือหรอกครับ ยังไงผมก็ชนะพนัน เพราะฉะนั้นทุกคนที่ดูอยู่ตรงนี้ กดไลค์กดแชร์ผมไม่เชื่อใช่ไหมล่ะว่าผมจะลบจริงๆ ไปดู ตัดมาตรงเอาไม่ใช่ตัดติมาตรงนี้นะครับทุกคนผมไม่ได้เอานกมา มันรู้ทั้งรู้ไม่ได้เอานกมานี่คือคาล่มได้ง่ายมากๆเลยนะครับ ใครไม่รู้นะครับว่าคาล่มคืออะไรก็คือตายกลางร่มนะครับ ทุกคนยังไม่ถึงพื้นก็คือตายนะครับ ตัดมาตรงนี้นะครับ มีไม่ใช่ตัดจะตัดอะไรขนาด อ๋อโอเค เข้าเรื่องของเราต่อว้ามอ่ามาตรงนี้นะครับ ทุกคน เราได้ยินเสียงเท้าอยู่ใต้บ้านนะครับ ว่าจะลงไปหามันนะครับ แต่ว่ามันจะมันไปแล้วนะครับ ทุกคนไม่ได้ยินเสียงเท้า เพราะฉะนั้นเราฟาร์มเลยนะ เรารีบฟาร์มแล้วเรารีบออกจากที่นี่กันนะครับ ทุกคนเราจะได้แบบไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ด้วยกัน ไม่ใช่นะคนละเรื่อง เราจะได้แบบรีบไปฟาร์มที่อื่นไปหาที่เล่นนะครับ หามุมได้เปรียบของเรานะครับ ทุกคนผมรีบเก็บ เอ อาร์ นะครับ ทิ้งกระสุนปืนลูดไปแล้วก็เก็บ เอ อาร์ มาตรงนี้ ผมกำผมกำลังจะเก็บปืนฮิวอยู่ดีๆ มีคนยิงหลังนะครับ ทุกคนโอ้โหไปไม่ได้แล้วล่ะทุกคนถ้าผมออกไปทางไหนมันก็ยิงผมนะครับ เพราะฉะนั้นผมก็หลบอยู่ตรงนี้แหละครับ ทุกคนรอมันนะ แผนของผมก็คือจะล่อให้มันตายใจนะครับ ทุกคนให้มันคิดว่าเราไม่อยู่ตรงนี้แล้ว แล้วมันก็จะวิ่งมาตรงๆ จังหวะนั้นเราก็เอาปืนยิงมันนะครับ ดูช็อตนี้นะครับ นี่มันวิ่งมาแล้ว ผมลากไปนะครับโอ้โหไม่เข้าหัวทุกคนอย่างนี้งานเข้านะครับ เครื่องก็มาแหลกกระตุกอีกแวบหนึ่งนะครับ เมื่อกี้เนี่ยผมดันผมกระโดดเข้าหน้าต่างไม่ติดอีกโอ้โหงานหยาบแล้วนะครับ ทุกคนตัดมาตรงนี้ผมกระโดดออกมาไม่เจอใครนะครับ ทุกคนมันวิ่งขึ้นเข้าบ้านไปแล้ว มันกระโดดเข้าบ้านเข้าหน้าต่างฝั่งนู้นไปแล้วนะครับ เราเสียเปรียบจุกม้วน ม้วนจุกโชว์นะครับทุกคนแล้วก็เราก็ดันออกไปนะครับยิงไปปู้โอ้โหผมเจ็บหนักกว่ามันอีกนะครับเอ้า โอ้โหทุกคนมันไม่ตาย เลือดเหลือสิบ โอ้โหพระเจ้า ไม่เท่าไหร่นะครับทุกคน <laughs> มารู้กันว่ากูจะลบเท่าไหร่ แปดสิบเอ็ดโอ้โหอย่าลืมทำตามสัญญาด้วยนะครับทุกคน ผมชนะพนันแต่กูต้อง <laughs> พบกับความเจ็บปวดลบโคตรเยอะโหทุกคนคิดว่าผมกลัวเหรอคนระดับอย่างผม ไม่กลัวอยู่แล้วยังไงผมก็ชนะพนันแล้วนะครับเกมนี้ก็คลิปนี้ดังชัวร์ถ้าคลิปนี้ดังนะครับเดี๋ยวผมมาต่อ อี พี สองนะครับทุกคนเพราะฉะนั้นก็กดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับแล้วไปแต่สิบเอ็ดกูยังควงอยู่เลยสดจะต่อ อี พี สองไอ้เชี่ย เมื่อกี้ผมไม่ได้พูดนะครับทุกคนเพราะฉะนั้นเราไปต่อเกมตัดไปกันเลย ชาวแวะมาตรงนี้รู้สึกโล่งที่แรงลบโคตรรู้สึกดีเลยล่ะแต่เอ๊ะ <laughs> ทุกคน ทำไมมันหนักกว่าตาที่แล้วคาบูกิกล้ามทองเสื้อซีซั่นหนึ่งหัวกระต่าย <laughs> ทุกคน ไอ้ มันเล่นอะไรอยู่วะเนี่ยกูไม่น่ามาเกมที่สามเลยทุกคนเสื้อเมื่อกี้เห็นกระเป๋าซีซั่นหนึ่งด้วยนะทุกคน กูไม่อยากลองของเลยวะ ทรมานตัวเองชัดๆ
ในเมื่อมันเกิดขึ้นแล้วเราทำอะไรมันไม่ได้เพราะฉะนั้นเราก็ต้องสู้กับมันเลยนะครับทุกคนเกมนี้ยังไงผมก็ต้องชนะกับมันนะครับผมโดดลงมาผมว่าจะไปลงสีแต่ลงสีเยอะเกินไปนะผมเลยลงมาที่อ่าริมเขื่อนนี้นะครับไอ้นี่มันเขื่อนอะไรก็ไม่รู้นะครับทุกคนลงไปเลยนะเราอย่ากลัวกับมันนะครับปล่อยใจสบายๆโล่งๆแล้วก็ไปสู้กับมันเลยนะครับทุกคนแต่ว่าผมว่าไม่น่ามีคนนะเพราะว่าลงตรงนี้ฟาร์มของชิวๆแล้วไปแคมป์สี่รออะไรล่ะ <laughs> ไม่ร้องนะ ทุกคนอย่าไปกลัวทุกคนยิงเลยนะเราเราไหวนะเราไหว ไหนก็เชื่อแล้วสัตว์ไม่เมื่อกี้ไม่ได้พูดนะผมไม่ได้พูดนะเมื่อกี้เราสู้ไหวนะครับทุกคนอย่าไปกลัวดันเข้าไปนะครับเรามันระดับแรงแกรนห้าดาวนะครับระดับแรงแกรนแต้มหมื่นหกนะครับทุกคนอย่าไปกลัวนะข้างหลังผมมานะผมชักปืนแล้วผมยิงเออนะครับทุกคนผมยิงไปแล้วก็มันวาร์ปแล้วก็ผมก็นั่งมอบเลยนะปล่อยเถอะ กูไม่รอดหรอก กูนั่งมอบเลยกูไม่สู้กับมือพวกมึงหรอกไอ้เหี้ยตั้งสี่ตัวไอ้ห่าโคตรเยอะเลยทุกคนสู้ไปกูก็ตายอยู่ดีนะจะไปสู้ทำไมวะเนี่ย เอ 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 เจ็ดสิบสี่นะครับเบาๆนะไม่เยอะไม่เยอะ